เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ และเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอประเด็นปัญหาที่ได้ลงพื้นที่ และนำปัญหาเหล่านั้นมาปรับบทวิเคราะห์กับหลักกฎหมาย หลังจากนั้นนะคะ เราได้มาลงพื้นที่ที่หมู่บ้านเขาใหญ่ ซึ่งประวัติของหมู่บ้านเขาใหญ่เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มี 3 หมู่บ้านรวมกัน คือเขาน้อย เขากลาง และเขาใหญ่นะคะ และที่มาของบ้านเขาใหญ่คือแต่ก่อนมีต้นเขาใหญ่ต้นใหญ่อยู่กลางหมู่บ้าน และคนเฒ่าคนแก่เรียกกันต่อมาว่าหมู่บ้านเขาใหญ่ โดยมีผู้ก่อตั้งคือผอ.ชาลีคำปิว พื้นที่ที่เราได้ลงนะคะ คือหมู่บ้านเขาน้อย หมู่ที่ 16 ตำบลเขาใหญ่ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอกันทรวิชัย ซึ่งห่างจากอำเภอเป็นระยะทาง 20 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดสารคาม 17 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 1,197 ไร่ เป็นที่อยู่อาศัยประมาณ 100 ไร่นะคะ หลังจากที่ได้ลงพื้นที่นะคะ เราพบปัญหาอยู่ 3 ปัญหา ซึ่งปัญหาที่ 1 เราพบประเด็นที่ต้องพิจารณาอยู่ 2 ประเด็น ซึ่งปัญหาที่ 1 นะคะ เดิมทีที่ดินมีเอกสารสิทธิ์เป็นนส3เนื้อที่ 10 ไร่ 3 งาน 20 ตารางวา ต่อมามีการออกโฉนดให้เจ้าหน้าที่มารังวัดที่ดิน เนื้อที่เหลือ 9 ไร่ 1 งาน 81 ตารางวา มีเอกสารแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของที่ดินดำเนินการจัดการเรื่องที่ดิน โดยให้เอาเนื้อที่ตามเจ้าหน้าที่มารังวัด คือ 9 ไร่ 1 งาน 81 ตารางวาค่ะ
ประเด็นที่จะต้องพิจารณามีอยู่ 2 ประเด็นค่ะ 1. การรังวัดที่ดินนส3ที่ติดกับทางสาธารณประโยชน์เพื่อออกโฉนดมีผลอย่างไร 2. การรังวัดที่ดินกินพื้นที่สาธารณประโยชน์ เมื่อรัฐประกาศออกรังวัดเพื่อออกโฉนด เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่รังวัดปรากฏว่าเนื้อที่ตามนส3มีพื้นที่สาธารณประโยชน์ปรากฏในเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 39 ตารางวา ทางทิศตะวันตก เมื่อที่ดินตามปรากฏในนส3ไม่ตรงกับพื้นที่รังวัด การออกโฉนดจะมีผลอย่างไร
สำหรับประเด็นที่ 1 นะคะ เราใช้ประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 65 วางหลักว่าการรังวัดเพื่อขอออกโฉนดที่ดินให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา 66 วรรคแรกวางหลักว่าเพื่อประโยชน์แก่การรังวัด ให้พนักงานเจ้าหน้าที่และคนงานมีอำนาจเข้าไปในที่ดินของผู้มีสิทธิในที่ดินหรือผู้ครอบครองในเวลากลางวันได้ แต่จะต้องแจ้งให้ผู้มีสิทธิในที่ดินทราบเสียก่อน และให้ผู้มีสิทธิในที่ดินหรือผู้ครอบครองที่ดินนั้นอำนวยความสะดวกตามควรแก่กรณี มาตรา 69 ทวิวรรค 2 วางหลักว่าในการรังวัดถ้าปรากฏว่าการครอบครองไม่ตรงกับแผนที่หรือเนื้อที่ในโฉนดที่ดิน เมื่อผู้มีสิทธิในที่ดินข้างเคียงได้รับรองแนวเขตแล้ว ให้เจ้าพนักงานที่ดินมีอำนาจแก้ไขแผนที่หรือเนื้อที่ให้ตรงกับความเป็นจริงได้ เว้นแต่จะเป็นการสมยอมเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมาย
มาตรา 69 ทวิวรรค 3 วางหลักว่า
ในกรณีที่ไม่อาจติดต่อผู้มีสิทธิในที่ดินข้างเคียงให้มาระวางแนวเขตได้ หรือในกรณีที่ผู้มีสิทธิในที่ดินข้างเคียงได้รับการติดต่อจากพนักงานเจ้าหน้าที่ให้มาระวางแนวเขตแล้วแต่ไม่มา หรือมาแต่ไม่ยอมลงชื่อรับรองแนวเขตโดยไม่ได้คัดค้านการรังวัด ให้พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งเป็นหนังสือให้ผู้นั้นมาลงชื่อรับรองแนวเขต หรือคัดค้านภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้ส่งหนังสือ ถ้าผู้มีสิทธิในที่ดินข้างเคียงไม่ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดภายในกำหนดดังกล่าว และผู้ขอได้ให้คำรับรองว่ามิได้นำทำการรังวัดรุกล้ำที่ดินข้างเคียงและยินยอมให้แก้ไขแผนที่หรือเนื้อที่ให้ตรงกับความเป็นจริง ให้เจ้าพนักงานที่ดินดำเนินการตามวรรคสองไปได้โดยไม่ต้องมีการรับรองแนวเขต มาตรา 70 วางหลักว่าเพื่อประโยชน์แก่การรังวัด ให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจ อนุ 1 เรียกผู้มีสิทธิในที่ดินข้างเคียงมาระวางแนวเขต และลงชื่อรับทราบแนวเขตที่ดินของตน อนุ 2 เรียกให้บุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ถ้อยคำหรือสั่งให้ส่งเอกสารหรือหลักฐานอื่นใดที่เกี่ยวข้องในการสอบสวน มาตรา 1299 วรรคแรกวางหลักว่า ภายในบังคับแห่งบทบัญญัติในประมวลกฎหมายนี้ หรือประมวลกฎหมายอื่น ท่านว่าการได้มาโดยนิติกรรมซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิอันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั้นไม่บริบูรณ์ เว้นแต่นิติกรรมจะได้ทำเป็นหนังสือและได้จดทะเบียนการได้มากับพนักงานเจ้าหน้าที่
กรณีตามปัญหาที่ดินดังกล่าว มีชาวบ้านที่มีที่ดิน นส.3 มีผลบริบูรณ์ตามมาตรา 1299 วรรคแรก ที่ติดกับทางสาธารณประโยชน์เพื่อออกโฉนด ตามมาตรา 65 การรังวัดเพื่อออกโฉนดที่ดินให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีที่กำหนดในกฎกระทรวง โดยต้องรอเจ้าหน้าที่ในการรังวัด ซึ่งเจ้าของที่ดินต้องการรังวัดในที่ดินของตน ในข้อเท็จจริง มีผู้มีที่ดินข้างเคียงติดกับที่ดินที่พบปัญหาเมื่อเจ้าหน้าที่ประกาศออกรังวัด มีเนื้อที่ของที่ดินใกล้เคียงโดยเจ้าหน้าที่ติดต่อให้มาระวังแนวเขต เจ้าหน้าที่แจ้งเป็นหนังสือให้บุคคลพื้นที่ข้างเคียงในที่ดินดังกล่าว มารับรองแนวเขตของตน ตามมาตรา 70 อนุ 1 และเจ้าของที่ดินนั้นให้คำรับรองแล้วว่าไม่ได้รังวัดรุกล้ำในที่ดินข้างเคียง และยินยอมให้แก้ไขที่ดินให้ตรงกับความเป็นจริง ตามมาตรา 69 ทวีวรรค 3 การรังวัดที่ดินที่ไม่ตรงกับแผนที่ เจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขแผนที่ นส.3 ให้ตรงกับความเป็นจริงได้ ตามมาตรา 69 ทวีวรรค 2 ดังนั้นการรังวัดเพื่อออกโฉนดในที่ดิน นส.3 ที่ติดกับทางสาธารณประโยชน์ ซึ่งไม่ตรงกับโฉนด มีผลสมบูรณ์ตามมาตรา 69 ทวีวรรค 2 นี่คือภาพประกอบของเอกสารสิทธิ์ที่ดินนส.3ของชาวบ้าน ที่เราได้ไปลงสำรวจพื้นที่ของประเด็นปัญหาที่เราพูดถึงค่ะ
และปัญหาที่ 2 เราพบว่านางสายใจทำสัญญาซื้อขายที่ดินจำนวน1ไร่ แบ่งซื้อ2งาน ในราคางานละ 150,000 บาทกับญาติ ซึ่งการซื้อขายที่ดินดังกล่าวมีการทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย แต่ไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ต่อมาก่อนวันนัดโอนที่ดิน1วัน ญาติซึ่งเป็นผู้ขายได้นำโฉนดที่ดินไปจำนองกับบุคคลภายนอก โดยยังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินให้นางสายใจ และนางสายใจก็ได้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินเป็นระยะเวลา 7 ปี มาจนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งปัญหาที่ 2 เราได้นำหลักกฎหมายมาตรา 456 วรรคแรก วางหลักว่า การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ถ้ามิได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ ถือเป็นโมฆะ มาตรา 458 วางหลักว่า กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ขายนั้น ย่อมโอนไปยังผู้ซื้อตั้งแต่ขณะได้ทำสัญญาซื้อขายกัน มาตรา 1377 วรรคหนึ่ง วางหลักว่า ถ้าผู้ครอบครองสละเจตนาครอบครอง หรือไม่ยึดถือทรัพย์สินนั้นต่อไป การครอบครองย่อมสิ้นสุดลง มาตรา 1382 วางหลักว่า บุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้โดยความสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนา เป็นเจ้าของถ้าอสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา 10 ปี บุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ มาตรา 1299 วรรคสอง วางหลักว่า ถ้ามีผู้ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ โดยทางอื่นนอกจากนิติกรรม สิทธิของผู้ได้มานั้นถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนไซร้ ท่านว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนไม่ได้ และสิทธิอันมิได้จดทะเบียนนั้นมิให้ยกเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอก ผู้ได้สิทธิมาโดยเสียค่าตอบแทน และสุจริต และได้จดทะเบียนสิทธิโดยสุจริต
กรณีตามข้อเท็จจริง การที่นางสายใจได้ตกลงซื้อขายที่ดินที่มีโฉนดนั้น แต่การซื้อขายของทั้งคู่ได้ทำเป็นสัญญาซื้อขายกันเอง ตามหลักแล้วสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เท่านั้น การซื้อขายดังกล่าวจึงตกเป็นโมฆะตามมาตรา 456 วรรคหนึ่ง กรรมสิทธิ์ในที่ดินจึงไม่โอนไปยังนางสายใจตามมาตรา 458 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ข้อเท็จจริงปรากฏต่อมาว่า เมื่อถึงกำหนดวันโอนโฉนด เจ้าของที่กลับนำโฉนดไปจำนองให้บุคคลภายนอกแทน ตามข้อเท็จจริงแล้วแสดงให้เห็นว่า เจ้าของที่ดินมิได้มีเจตนาจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ให้นางสายใจซึ่งเป็นผู้ซื้อ แต่นางสายใจก็ได้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินแล้ว โดยเจ้าของที่ดินก็ยินยอมมิได้หวงห้ามจนถึงปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ 7 จึงถือว่าเจ้าของที่ดินสละเจตนาครอบครองแล้วตามมาตรา 177 ต่อมาแม้วันก่อนจดทะเบียนโอนโฉนดเจ้าของที่ได้นำโฉนดไปจำนองให้บุคคลภายนอก ก็ถือได้ว่านางสายใจผู้ครอบครองที่ดินย่อมมีสิทธิดีกว่าบุคคลภายนอกที่รับจำนอง ตามหลักผู้รับโอนไม่มีสิทธิดีกว่าผู้โอน หากนางสายใจผู้ซื้อได้ครอบครองครบ 10 ปี ย่อมได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ตามมาตรา 1382 เป็นผู้ได้มาซึ่งทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดยทางอื่น นอกจากนิติกรรมตามมาตรา 1299 ดังนั้นสัญญาซื้อขายที่ดินระหว่างนางสายใจกับญาติตกเป็นโมฆะ กรรมสิทธิ์ไม่โอนตามมาตรา 456 วรรคแรก ประกอบกับมาตรา 458 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ประเด็นปัญหาที่ 3 เดิมเจ้าของที่ดินเข้าใจว่าที่ดินมี 10 ไร่ 1 งาน 23 ตารางวา เมื่อมีประกาศออกโฉนดที่ดินและมีเจ้าหน้าที่มารังวัด ต่อมาเจ้าของที่ดินได้แบ่งที่ดินให้ทายาทเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 มีนส.3 ส่วนที่ 3 คือพื้นที่ตรงกลางไม่มีนส.3 หรือหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์อะไรเลย เจ้าหน้าที่ที่ดินได้แจ้งสำนักงานที่ดินแล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้รอการประกาศ การสำรวจการรังวัด
ในปัญหาที่ 3 เราใช้หลักกฎหมายมาตรา 65 วางหลักว่าการรังวัดเพื่อออกโฉนดที่ดิน ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา 66 วรรคแรก วางหลักว่าเพื่อประโยชน์แก่การรังวัด ให้พนักงานเจ้าหน้าที่และคนงานมีอำนาจ
เข้าไปในที่ดินของผู้มีสิทธิในที่ดิน หรือผู้ครอบครองในเวลากลางวันได้ แต่จะต้องแจ้งให้ผู้มีสิทธิในที่ดินทราบเสียก่อน และให้ผู้มีสิทธิในที่ดินหรือผู้ครอบครองที่ดินนั้นอำนวยความสะดวกตามควรแก่กรณี มาตรา 70 เพื่อประโยชน์แก่การรังวัด ให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจ อนุ 1 เรียกผู้มีสิทธิในที่ดินข้างเคียงมาระวังแนวเขตและลงชื่อรับทราบแนวเขตที่ดินของตน อนุ 2 เรียกให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ถ้อยคำ หรือสั่งให้ส่งเอกสารหรือหลักฐานอื่นใดที่เกี่ยวข้องในการสอบสวน
จากประเด็น นายบุญหล้าได้มีหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดิน และต้องการที่จะขายที่ดินเป็นสามส่วน ซึ่งสองส่วนให้ลูก อีกหนึ่งส่วนให้ตัวเอง หลังจากแบ่งนั้น มีแค่ส่วนของตนเองเพียงคนเดียวที่ไม่มีหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ใดๆเลย นายบุญหล้าควรทำเช่นไร จากกรณีที่นายบุญหล้าต้องการแบ่งที่ดินให้ลูกสองส่วนนั้น นายบุญหล้าจึงให้เจ้าหน้าที่มารังวัดให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ในมาตรา 65 และได้นส.3 มา การแบ่งที่ดินของนายบุญหล้าจึงถูกต้อง ปรากฏว่าที่ดินของลูกสองส่วนนั้นมีนส.3 แต่ที่ดินของตนนั้นกลับไม่มีหนังสือเอกสารสิทธิ์ใดๆเลย ดัง นั้นนายบุญหล้าจะต้องรังวัดที่ดินเพื่อขอออกหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ตามมาตรา 65 โดยให้เจ้าหน้าที่มารังวัด และนายบุญหล้าจะต้องอำนวยความสะดวกให้เป็นไปตามมาตรา 66 อีกทั้งเพื่อสิทธิของตน นายบุญหล้าเชิญเจ้าของที่ดินข้างเคียงมาชี้แนวเขต และลงลายมือชื่อตามมาตรา 70
กรณีปัญหาตัวอย่างที่ได้ศึกษามานี้ เราจะนำไปปรับใช้เมื่อพบปัญหา เพื่อเป็นแนวทางแก้ไขให้เกิดประโยชน์จากการเรียนและการสำรวจให้ได้มากที่สุด กลุ่มพวกเราขอขอบคุณค่ะ